บรรยากาศ วัดโขด ทิมธารามระยองครับ คนมาคึกคักครับ บรรยากาศภายในวัดครับทุกคน ทำบุญกันครับทุกคน บรรยากาศครับ ทำบุญปล่อยปลาครับ เข้ามาแล้วก็มีที่ถวายสังฆทานครับทุกคน ดอกไม้บูชาธูปเทียนดอกไม้ไปไหว้พระครับ ไหว้พระปิดทองหลวงพ่อขาวครับ สถานที่ปล่อยปลาด้วยครับ ป้ายขอพรเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
เอาโทรศัพท์ผมมาทำข้อต่อไปโทรศัพท์ตัวน้อยมา
บรรยากาศครับโบสถ์หลังเก่าครับ
ไม่ไม่เตรียมโทรศัพท์เลยแม่เอ้ยทำอะไร
วิหารหลวงพ่อขาว วัดโขดทิมธารามครับระยองครับ
ไม่แล้วไม่แล้วโทรศัพท์นอยอยู่ไหน
ครับมีที่ไหว้ ขอพรเยอะแยะครับอันนี้พระ เทวะ เท วะ ไรทัตครับ ถ้าอ่านมาถือก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ อยู่ในภายในวัดนะครับ สวยงามเลยครับทุกคนไปขอพรเยอะครับ บรรยากาศครับ ภายในที่จอดรถวัดโขดหินทิมธารามระยองครับ วัดโขดทิมธารามครับต้องขอโทษขออภัยด้วยครับถ้าอ่านผิด บรรยากาศเราคนมาเยอะแยะอยู่ครับวันนี้เป็นวันหยุดครับวันเสาร์ วันนี้วันหยุดเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ที่ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับพบพ้อกันใหม่ใน คลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องสัมมะปิพาไป Channel ด้วยนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ที่ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบาย